กลับมาอีกครั้งกับ challenge สุดโหดในโหมด Nightmare Infect Cameraman ปะทะบอสโหมด Nightmare ครับ นี่คือ unit ตัวใหม่ ไม่ใช่ ผมเองแต่งตัวเป็น Infect Cameraman นะครับเพื่อนๆ เห็นตัวเขาน่ารักดีนะครับผมสำหรับ challenge นี้จริงๆแล้วเราจะใช้แค่ Ohio Cameraman อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมในการผ่านโหมด Nightmare ไม่รู้ว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะครับผมมาโค้งแรกก็หลุดซะแล้วนะครับผมวางไว้ตรงนี้อีกตัวหนึ่งกันเอาไว้ ช่วงต้นเกมเขาเนี่ย cooldown นานนะครับเพื่อนๆสำหรับ Ohio Cameraman นะ แต่เขามีความสามารถพิเศษอยู่นั่นก็คือการเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรนะครับ โอกาสออกความสามารถพิเศษนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่แน่ๆแหละ เราไม่น่าจะเจอนะครับผม เพื่อนๆจะต้องวาง unit แบบ max เลยอะถึงจะออกความสามารถพิเศษนี้ได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะวางตัวฟาร์มเงินต่อจากนี้นะ คิดว่าวางไว้ สอง ตัว Ohio Cameraman ตอนต้นเกมก็น่าจะอยู่นะครับผมเนื่องจากว่า damage เขาเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆ แต่ติดปัญหาในเรื่อง cooldown แบบที่บอกครับ เมื่อกี้ผมเกือบวางซานต้าทีวีแมนไว้ด้านหลังตรงนี้นะครับผมลืมไปเลยว่าเราจะต้องวางดักด้านหน้านะครับกันพวกตัว stun นะครับเพื่อนๆ โอ้โหหลุด เอาไงดี วางไว้อีกหนึ่งตัวตรงนี้ดีไหมผมว่าวางกันไว้อีกสักตัวก็น่าจะดีนะครับ ในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ มีคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะมากเพื่อนๆ ระหว่าง Infect กับซอมบี้เนี่ยมันเป็นตระกูลเดียวกันหรือเปล่านะครับผมบางคนบอกว่า Infect ก็คือซอมบี้แต่บางคนบอกว่า Infect ไม่ใช่ซอมบี้นะครับผม Infect ก็คือการติดเชื้ออีกรูปแบบหนึ่งซอมบี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมส่วนถ้าถามผมนั้นผมไม่รู้ครับ โอเค ผมวางตัวฟาร์มเงินครบ สาม ตัวแล้วนะครับ แต่เราอัปเกรดไม่ได้นะ เพราะเงินที่ใช้ในการอัปเกรดของ Ohio Cameraman จากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองเนี่ย ห้าพัน เลยเพื่อนๆ เราจะต้องวางไปเพิ่มนะครับผม ผมวางไปเพิ่มอีก สาม ตัว และเดี๋ยวกลับมาอัปเกรด Santa ที วี Man ก่อนนะครับ หรือไม่เราก็วางเจ้า Ohio Cameraman เนี่ย max ไปให้ สิบห้าทับสิบห้า เลยนะครับผม ทำแบบนี้คิดว่าน่าจะผ่านได้อยู่โอเค ผมวาง unit สิบห้าทับสิบห้า แล้วนะครับผม และตัวฟาร์มเงินของเราเป็นเลเวลสามหมดแล้วนะ ผมไม่อยากวางตรงนี้นะครับเพื่อนๆจริงๆอ่ะ ผมอยากจะวางไว้บริเวณตรงกลางนะครับ ไม่ให้เขาโดน stun แต่ทางเลือกเรามีไม่มากนะครับผม เนื่องจากว่ารัศมีการโจมตีของเขาอัพ max แล้วแค่ ยี่สิบห้า เองนะครับ ผมกลัวว่าถ้าวางตรงกลางเนี่ย มันจะตีได้ไม่ครอบคลุมไง จะตีได้แค่สองเลนนะครับ ผมอยากให้เขาตีได้สักสามเลนก็เลยวางไว้บริเวณตรงนี้นะมาลุ้นกันนะครับผมว่าเราจะผ่านไปได้ไหม งานเข้าและหลุดหนึ่งตัว ขายทิ้งก่อนแล้วก็มาดักด้านหน้าตรงนี้ ผมว่าเขาต้องโดนสตันอย่างแน่นอนงั้นเราวางไว้ ฮึบยิง โอเค สวย การเว็บเมื่อกี้ได้เว็บนี้หลุดอีกแล้วครับผม ผมจะกันได้ไหมเนี่ย ผมปล่อยให้เขาหลุดเข้าฐานเลยนะสำหรับตัวนี้ไม่รู้ฐานจะแตกหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ ถ้าฐานไม่แตกเราไปต่อได้ ถัดจากนี้เราจะต้องอัปเกรด unit แล้วนะครับ เนื่องจากว่า cooldown ของเขามันช้าเกินไปอ่ะ ถ้าเราอัปเกรดไปเลเวลสองได้หนึ่งตัวนะครับผมจะช่วยลด cooldown ไปได้ถึง หนึ่งจุดห้า วิเลยนะครับ นั่นหมายความว่า cooldown ของเราจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วินะครับผมเพื่อนๆโอเค Toilet City ไม่แตกนะครับผมฝูงนี้คิดว่าน่าจะผ่านได้อยู่ เงินไม่พอเพื่อนๆ skip wave มานะครับผมแล้วก็อัปเกรดเป็นเลเวลสอง หนึ่งตัวโอเค อย่างน้อยๆเราก็มีเลเวลสอง หนึ่งตัวให้เขาได้ใช้ความสามารถพิเศษของเขาบ้างนะครับ เมื่อกี้ติดอยู่นะ เห็นใช่ไหมทุกคน Parasite Toilet กระโดดเกาะหัวอีกอัปเกรดเป็นเลเวลสามโอเค พอผมกดอัปเกรด max ปุ๊บหนึ่งตัว อย่างน้อยๆเราก็เริ่มมีความหวังแล้วนะครับ จากตอนแรกผมมองยังไงก็ไม่น่าจะผ่านนะครับผมตอนนี้โอเค คิดว่าน่าจะไหวนะครับเพื่อนๆ แล้วทำไมไม่ยิงเจ้า Parasite เออ เหมือนทุกคนยืนงงกัน เฮ้ยหลุดหลุดหลุด อย่า อย่า อย่านะ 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 อัปเกรดได้ไหม เงินไม่พออ่ะ เฮ้ย ได้ไหม อีกนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว รัศมีการโจมตีไม่ถึงนะครับผมโค้งตรงนี้ ผมจะต้องขาย unit แล้วก็วางอีกแล้วครับ ผมแปลกใจ ทำไมโอไฮโอคาเมล่าแมนไม่ยิง Parasite อ่ะ เนี่ยเพื่อนๆดูดิ เมื่อกี้นี้กระโดดเกาะหัวนานมากนะครับผมไม่ยอมยิง ต้องรอหลุดออกมาจากหัวก่อนถึงจะยิงนะครับผมแล้วตอนนี้เงินในการอัปเกรดไม่พอผม skip wave มา อัปเกรด อัปเกรดยิงได้ไหม ได้อยู่ แต่ว่าไม่ตาย เหลือหมื่นหกขาย unit แล้วก็วางอีกแล้วครับผม ผมวางไม่ทันครับเพื่อนๆ ประมาทไปหน่อยนะครับผมและกินเวลาไป ยี่สิบ นาทีเราอยู่แค่ wave ที่ สิบเจ็ด อยู่เลยนะครับผมเอาใหม่ Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้ มีสุ่ม ไอ ดี ด้วยนะ และมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่ สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ wave ที่ ยี่สิบสี่ skip มาเป็น wave ที่ ยี่สิบห้า เพื่อนๆดูเวลาต่างจากเมื่อกี้ลิบลับเลยนะครับผมในรอบนี้ผมว่าเราสามารถผ่านได้อย่างแน่นอนนะครับ ผมอัปเกรด Santa ที วี Man เป็นเลเวลหกให้หมด ไม่ต้องอัปเกรดเลเวลเจ็ดได้ไหมเนี่ย หรือว่าไม่ได้ เราจะต้องอัปเกรดเป็นเลเวลเจ็ดหรือเปล่า เพราะว่าเงินในช่วงท้ายคิดว่าไม่น่าจะพอนะครับ งั้นเดี๋ยวอัพให้ max เลยนะ แต่ว่าอัปเกรดตัว damage ก่อนนะครับ เราเน้นไปที่ damage เป็นหลักตัวฟาร์มเงินเป็นรองครับ โอเค Santa ที วี Man ผมเลเวลเจ็ดแล้ว แต่ผมจะย้ายตำแหน่ง Ohio Cameraman ฝูงนี้นะครับเพื่อนๆ ขายทิ้งหนึ่งตัว ตัวที่ยังไม่ได้อัพนะ ผมจะย้ายตำแหน่งมาวางบริเวณตรงนี้ได้ไหมเพราะว่าถ้าเราอัพแล้วรัศมีการโจมตีเขาก็จะตีเส้นนี้กับบริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับผม คือผมอยากให้รัศมีการโจมตีเขาครอบคลุมอ่ะเพื่อนๆ แต่ว่ามันไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ารัศมีการโจมตีแค่ ยี่สิบห้า เอง งั้นเลือกเป็นจุดตรงนี้ก็แล้วกัน ตัวหนึ่งลองดูนะ อัปเกรดไป จะได้แบบนี้ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้อยู่มั้งนะ ถ้าผมมาวางจุดบริเวณด้านหลังตรงนี้ล่ะ ตรงเนี้ยเพื่อนๆ ถ้าเราอัพไปแล้วใช่ไหมรัศมีการโจมตีเขาก็จะตีมาถึงเส้นนี้กับบริเวณตรงนี้ ตรงนี้ไม่น่าจะถึงนะครับ เหมือนเราจำเป็นที่จะต้องเลือกว่าจะวางตรงใดตรงหนึ่ง ถ้าจะให้คุมทั้งหมดเลยไม่ได้ งั้นกลับมาที่เดิมแหละ ดีแล้ว ตรงนี้อะ wave ที่ สามสิบห้า เราเจอปัญหาหลักแล้วนะครับเพื่อนๆ นั่นก็คือ Security Guard Toilet นะครับผมเจ้านี่มันถึกนะ เอช พี หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่น จะไหวไหมเอ่ย damage ของเราเนี่ยพอนะครับ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราจะไม่ได้ยิงจะโดน stun ก่อน ผมไม่แน่ใจว่าจะไหวไหมนะ มันมาและ Security Guard Toilet เอช พี ตอนนี้เหลือ เจ็ดแสน หกแสน ห้าแสน โอ้โห stun มู หลับแล้ว สามแสน สองแสน เออ ได้อยู่ โอเค โล่งอกไปทีนะครับ ตอนแรกคิดว่าแต่จะไม่ไหวซะแล้ว ผมอัพทุกอย่าง max หมดแล้ว เดี๋ยวย้ายตำแหน่ง Ohio Cameraman ตัวนี้ดีกว่าเพื่อนๆ ผมว่าถ้าเราย้ายมาบริเวณตรงจุดตรงเนี้ย น่าจะได้อยู่นะ ให้เขายิงครอบคลุม สาม เลนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราผ่าน wave นี้ไปก่อน ผมจะวางตรงนี้นะ แล้วก็อัปเกรดไปให้ max ครับ ไม่ถึงอ่ะ เราจะต้องวางฝั่งนี้ ขายทิ้งแล้วก็มาวางตรงนี้เหรอ แล้วก็อัปเกรดไปให้ max โอเค แบบนี้ได้อยู่ เราคงมาได้ไกลสุดเท่านี้นะครับ ผม wave ที่ สามสิบแปด เพื่อนๆ หลุดมาแล้วนะครับ ไม่ไหวครับผม แม้เขาจะมีความสามารถพิเศษ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในการเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร แต่ว่าความสามารถพิเศษนี้เห็นแค่ครั้งเดียว <laughs> damage กับ ดี พี เอส ก็สูงก็จริงเพื่อนๆ แต่ว่าเขาเป็นระดับ rare อันนี้ก็เข้าใจได้อยู่นะครับผม เป็นแค่ระดับ rare ก็ได้ความสามารถไปเท่านี้นะครับ ต่อให้มี damage กับ ดี พี เอส ที่สูงแค่ไหนก็ไม่ไหวจริงๆทุกคน เรียบร้อยครับผม ฐานเราแตก Infect ที่ว่าแน่ยังแพ้โหมด Nightmare ครับ อย่าว่าแต่บอสไมเคิลแจ็คสันเลย เจอบอส Police Toilet เราก็ dead ซะแล้วครับผมเมื่อกี้นี้ นี่คือที่มาของคำว่าไม่ไหวแต่จะฝืนครับผม Ohio Cameraman นายทำให้ฉันดูแย่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก่อนจากกันไปเพื่อนๆ ผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ